กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมเนี่ย King Arthur เปิดแล้วเนี่ย ก็ทาง ios และ Android เพราะว่าตอนแรกก็ CPT เอ้ยไม่ใช่ CPT ดิ ซอฟลัดเนาะ ซอฟลัดแล้วก็ เฉพาะ Android เล่นกันมาเนาะประมาณนี้ gameplay ที่ผมทำให้ ก็ไปดูได้นะว่า ตัวไหนเก่งบ้างแนะนำเลยว่า ตัวหอกนะแม่งโคตรเก่งนะผมบอกให้แค่นี้ โคตรแรงนะโคตรเก่งนะ ไม่ต้องดู tier นะหอกเก่งมากเดี๋ยววันเปิดจริงเดี๋ยว tier ค่อยมาบอกตอนหลังเนาะก็จะเปิด30เลื่อนมาเร็วมากนะ30พฤศจิกายนนี้เนี่ย ก็เตรียมลุยกับช่องผมได้เลยนะวันที่30เนาะ ช่วงนี้ก็พักผ่อนบ้างอย่าบอกนะว่า ไม่ได้ตามทุกเซิร์ฟแต่เอ้ยไม่ได้ตามทุกเกมแต่ตามทุกเซิร์ฟอย่าบอกนะเจออีกนะ <laughs> ช่วยไปแก้ต่างตรงนี้ด้วยนะ โอ้ยไม่ได้เล่นตามเลยไม่ได้เล่นตามแต่ว่าแม่งตามทุกเกมทุกเซิร์ฟจริงไหมเนี่ยหลักฐานมันมีอยู่เนาะ ก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเกมแบบ store ไทยใหญ่ มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่มีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Genshin Impact RoV Free Fire มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะอีกเยอะแยะมากมายก็ติดตามได้ที่ทางเพจของเรานะและเฟซบุ๊กเว็บไซต์ก็ ปักหมุดให้กับลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมเหมือนกันนะฮะ ก็ขาดไม่ได้อีกเกมหนึ่งก็ น้องๆเติมมาเยอะแล้วนะฮะสำหรับเกมนี้ T of Xavier นะ Neverland นะก็เติมต่อไปนะว่าเกมมันน่าสนใจมากเนาะก็ทักได้เลยจะมีแอดมินนะ แพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คเด้งบอกได้หมดนะฮะเจอกัน นะถ้าจะเติมก็เจอกันในเกมนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ไม่ได้ สโลแกนนะ ต่อไปสโลแกนช่องผม ไม่ได้ตามทุกเกม แต่ ตามทุกเซิร์ฟเวอร์ <laughs> ขำๆนะไม่ได้คิดอะไรมากนะ ผมไม่ตามทุกเกมแต่ผมเนี่ยเอ็มเนี่ย เห็นทุกเซิร์ฟเลยมันบังเอิญไปหรือเปล่าเนี่ยเล่นเซิร์ฟเดียวกันแบบเยอะแล้วก็ทุกเกมเลยนะ บ่อยมากนะ จะเล่นเซิร์ฟไหนก็ประกาศบอกไปเลยนะเหมือนที่ผมบอก ผมจะได้ไม่เข้าไปอยู่ด้วยเพราะว่า <laughs> จะได้รู้ว่าเล่นเซิร์ฟนี้ผมจะย้ายไปเซิร์ฟอื่นนะ เข้าใจไหมคนมันรังเกียจ ไม่อยากเล่นด้วยนะ แล้วก็หยุดแพมด้วย แพมเยอะเลย ผมไม่ได้หมายถึงใครนะ อย่าร้อนตัวล่ะ บอกว่าโตๆแล้วก็ไม่ได้ หมายถึงใครก็อย่าไปร้อนตัว ผมเรียกว่า ET นะฮะ ET เนี่ย UFO ในโลกนี้นะ ไม่ได้ตามทุกเกมแต่โผล่ทุกเซิร์ฟเนี่ย <laughs> มันยองแยงเนี่ย ทำไมอยากวุ่นวายจริงๆก็ เล่นใครเล่นมันเซิร์ฟใครเซิร์ฟมัน แล้วก็หยุดแพร่มได้แล้วด้วย อธิบายยาวเป็นหางว่าวก็เท่านั้นแหละ ว่าผมเอาความดีใส่ตัว แค่นั้นแหละ ไม่ได้ตามทุกเกมแต่แม่งโผล่ทุกเซิร์ฟเนี่ยอันนี้สโลแกนใหม่ผมนะ ผมไม่ได้ว่าใครนะ ใครชอบไปเดือดร้อนก็แล้วแต่นะ อันนี้ครับ King Arthur เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่เอางี้เราคุยเรื่องเกมดีกว่า ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างแบบดีมากนะจากที่ผมเล่นแล้วตอนที่ผมเล่นก็ลำบากนะเพราะว่าต้องเล่น Knock Player นะบังคับเลยนะ ก็ถ้าเปิดจริงแล้วก็ บู มีระบบฟาร์ม rune มันมากนะ เกมนี้ท้าทายนะ ก็มาดูย้อนหลังได้นะก็พิมพ์ชื่อ มาดูย้อนหลังว่าได้ว่า มันหน้าตาเป็นยังไงคนไม่เคยเล่นเนาะ ตอนนั้นเป็นซอฟต์ลัดนะฮะ แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าไอหอกตัวเนี้ยนะ ผมไม่ได้ดู tier หรอก แต่ผมเป็นคนค้นคิดเลยว่าไอหอกตัวเนี้ย ใครไม่ปั้นก็คือว่าโอ้โห พลาดนะฮะตอนแรก tier ไม่มีไอหอกนะ เล่นไปสักระยะหนึ่งปุ๊บ ไม่รู้มันคิดยังไงนะมันเอาหอกขึ้นมาเป็น tier สูงสุดนะ ผมก็งง แต่หอกตัวนี้เก่งมากบอกให้ คนที่เล่นกับผมก็เก่าท่านจะรู้ดีนะ อย่าพลาดนะส่วนตัวอื่นนะอะไรเงี้ยก็ลองใช้มา ก็หลายตัวนะ มันก็ไม่เก่งเหมือน tier นะครับต้องอ่าน skill แล้วดู tier ประกอบนะฮะอย่าไป <laughs> ไม่ใช่ไอ้เหี้ย tier นี้แม่งกูจะเอาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ เนี่ยดูนะภาพสวยเดี๋ยว ผมว่าเปิดจริงมันน่าจะทำดีเพราะว่าบางทีมันยัง bug อยู่เลยอะ ผมบอกเลยว่าเกมนี้ น่าเล่นสำหรับ ยุคผมอะเนาะยุค 90 อะไรเงี้ย ชอบกลิ่นอายของนักรบอะไรเงี้ยเนาะ ส่วน ไอตามทุกเซิร์ฟเนี่ยมันจะมาไหมก็ไม่ยากหรอกครับผมต่อไปผมไม่เล่นกับมันอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเกมอะไร อยู่ในช่องผมห้ามเติมนะถ้าเติมแล้วคุณก็อยู่เซิร์ฟนั้นไปนะไม่ต้องชวนผมไปนั่งทนทรมาน กับมันนะคือ ผมไม่เล่นกับมัน นะผมไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรนะ คือผมไม่เล่นกับมันแค่นั้นเองนะ ผมสายฟรีไม่เล่นกับ มันนะ ก็ ดูเซิร์ฟให้เรียบร้อยนะ แล้วค่อยเติม ถ้าจะเล่นกับผมนะ บอกไว้ก่อนนะจะมาด่าผมไม่ได้ผมย้ายพี่ย้ายเซิร์ฟหนีผมทำไมเอาบอกไปแล้วเนี่ย ไม่ตามทุกเกมแต่ตามทุกเซิร์ฟนะ <laughs> เจอทุกเซิร์ฟเลยมันจะบังเอิญเกินไปไหมเนี่ยยังงงเลย ผมก็ขำขำเนี่ย พูดอะไรแม่งไม่ตรงสักอย่างเนี่ย คนอื่นแม่งเลวหมดแม่งมันดีคนเดียวอ่ะ <laughs> ก็ปล่อยให้มันดีอยู่คนเดียวนั่นแหละ ไม่ต้อง มายุ่งกับมันอีกต่อไปนะ ให้มันดังไว้แค่นั้นแหละ เราไม่ต้องมายุ่งนะ แต่ว่าเกมนี้ผมบอกเลยว่า พลาดไม่ได้นะ ดู gameplay เห็นไหม สนุกจริงนะอันนี้สนุกจริงแล้วไอตัวหอกผมมันแรงอันนี้หอกผมเนี่ย ยังไม่ได้ดีเท่าไอ้น้องคนนั้นนะไอ้น้องคนนั้นนะทำแบบได้ตัวซ้ำเยอะกว่าผมอีกนะ ดูแค่นี้ว่าโหดไม่โหด เก่งมากนะตัวนี้ ถ้าหาได้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะตัวนี้ เดี๋ยวจะหาว่าอุ้ย เก่งยังไงวะอะไรเงี้ยคือ tier list อ่ะ ไม่ต้องไปสนใจนะ ผมบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย ผมลองมาจริงแล้วนี่ไปดูในช่องผม stream เท่าไหร่ กี่ EP นะแล้วก็ลองดูมันว่ามันแรงเพราะอะไรนะ ฟังที่ผม พูดไปอาจจะรู้เลย บุแรงจริงเก่งจริง จริงมึงไม่พูดเล่นนะ เขาดูมันเสียบนะ อ้าว เสียบไปกดซะงั้น เนี่ยมันจะบั๊กอย่างนี้นะแต่ว่าเปิดจริงผมไม่รู้ว่าจะบั๊กหรือเปล่านะแต่ว่าใครจะเล่นเปิดจริงก็ น็อก player โหลดมาด้วยก็แล้วกันนะ แต่คงไม่บั๊กแล้วมั้งเปิดจริง Knock Player ต้องเป็น Knock Player 12 นะ อันนี้ไม่ได้นะ โฆษณามาทำเพื่ออะไร <laughs> คอยสังเกตหอก ดีๆนะ ไอตัวพระเอกใช้ได้นะครับ ใช้ได้ สักพักเลย ที่เหลือก็หาองค์ประกอบนะใครเล่นไม่เป็นก็ ไม่ยากหรอกครับ เล่นเกมกับช่องผมไม่มีอะไรยากอยู่แล้วนะ เนี่ยลองดูนะ ก็ มัน เลื่อนมาเร็วมากตอนแรกธันวาก็ เลื่อนมา30พฤศจิกาเนาะ ก็ อยากลองเล่นก่อนก็ลองดูได้นะสำหรับ Android iOS หมดสิทธิ์นะฮะ เดี๋ยววันเปิดจริงเจอกันดีกว่าอันนี้ก็คือคร่าวๆให้ดู gameplay น้ำจิ้มนะ กับบรรยากาศภาพสวยๆนะ หวังว่า ไม่ตามทุกเซิร์ฟ เอ้ยไม่ตามทุกเกมแต่เห็นตามทุกเซิร์ฟนะหวังว่าคงจะไม่ได้เจอกันนะ เพราะว่าถึงเจอปุ๊บก็ย้ายหนีแน่นอนนะแค่นั้นเองนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ